สวัสดีครับอยู่กับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ
โอ้ เฮ้ยพี่โอ้โห
เฮ้ยเป็นด้วยเหรอ
ไอ้พี่ขับเป็นเหรอผมเพิ่งรู้เลยเนี่ยพาไปซิ่งหน่อยดิ
วันนี้จะพาพี่น้องมาดูเจ้ายันมา TF 120 DI
ยันมาเธอ
เฮ้ย เฮ้ย
รถเข็นฟางนะพี่น้องนะ รถเข็นฟางแถวโซนสุพรรณนะครับก็ขออนุญาตเข้ามาสิงในช่อง พี่เอ็กซ์น้ำซิมหน่อย ให้เสียงภาษาไทยโดยสายทำมาหากินนะครับ
ไปด้วยได้ไหมจอดก่อนจอดก่อน
ตัวนี้ก็เป็นกระแทะเข็นฟาง
จอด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 
โครงรุ่งเพชรนะครับโครงรุ่งเพชรเครื่องยันมา120 DI พี่เอ็กซ์ไม่ต้องไปไกลเดินไม่ไหวเหนื่อย เขาไว้เข็นฟางนะครับสำหรับโครงตัวนี้นะ ยาวก็อยู่ประมาณ6 เมตรกว่า เฮ้ย เขาเอาไว้แถวเข็นฟางนะครับเข็นฟางแถวโซนสุพรรณ ช่วงที่เราเกี่ยวข้าวแล้วนะครับเขาก็เอามาเข็นฟาง อันนี้ก็เป็นของลุงเขียวนะครับในโรงสี เฮ้ย เข้าซอง เคยขับเหรอ เอ๊ะเคยขับเหรอ อ้าวไม่เคยแล้วขับได้
ไม่เคยขับยังไงเนี่ย
กระทะนี่น่าจะเป็นกระทะ6 ล้อนะครับกระทะ6 ล้อ
อ๋อผลฟางอะ
โครงลุงเพชรแหลมสิงห์ ส่วนมากเขาจะใช้เรื่อง ที่ว่ามาลากเข็นฟางเนี่ยส่วนมากจะเป็นโครงลุงเพชรนะครับที่เห็นมานะครับผม
ทำง่ายมากเลยนะ
ขับลากไง
ทำง่ายมาก
เดี๋ยว ไม่ต้องเร่งมากนะเดี๋ยวพี่หงายท้อง
ทำง่ายมากเลย
ง่ายเปล่า
ง่าย พวงมาลัยที่เบามากอ่ะ โอ้ เบามากเลย ออกไปซื้ออะไรกินไหม
ไม่เอา
ทำไม เบามากเลย
รถเปล่านะครับอันนี้รถเปล่าปกตินี่เขาลากกัน200 300ก้อนนะครับ200กว่าก้อนเนี่ยได้ ก้อนนึงก็ ถ้าจำไม่ผิดก็เฮ้ยเอ็กเบานะ
อะไรตีห้องไปนู่น
ก้อนนึงก็ประมาณ20กิโลนะครับ
โอ้แค่พอดีเลย
ถ้าคำนวณเอาว่าน้ำหนักประมาณเท่าไหร่
ไปนะ
เอาเลยเก็บเลยพอแล้วร้อน เครื่องนิ่มมาก <laughs> ไม่เคยใช้เลยเนี่ย ป๋าเครื่องได้ใช้งานบ้างปะเนี่ย โอ้เครื่องนิ่มเกิน โอ้เครื่องไม่มีแบบเสียงไม่มี เดี๋ยว เวลาหน้าแรงนะครับเดี๋ยวจะพาทุกคนมาดูเขาเข็นกัน บรรทุกฟางเนี่ยเต็มสูงนู่นเลยนะเนี่ยสูงมากเดี๋ยวจะพาทุกคนพาไปดู นี่ดูรถเปล่าไปก่อนไม่มีอะไรมากมายนะครับ
ป้าคนได้กี่ก้อนวะเนี่ย
ง่ายมากเลย พี่ลองอ่ะ
คุยเหรอ
<laughs> พี่ขับไปเป็นยังไง พูดแต่มันเบามากเลยนะพวงมาลัย ผมก็เพิ่งเคยขับครั้งแรกเลยนะ
แบบนี้มันใช้ดีไหมป๋า
จริงพี่ ผู้หกล้อด้วยอ่ะ
ใช่ไหม เออที่นี่
อ๋อเนี่ยขอไว้ขนฟางใช่ไหม
อันนี้เขาเรียกอะไร โอ้ ชอบเลยอ่ะแบบเนี้ย
สุดจัด
เอออันนี้ที่ยกฟางเนาะ
เกี่ยว
ไอ้เกี่ยว ยก เออวะทุกคนเนี่ย
พวงมาลัยเบาอ่ะ
ไหนพี่เอ็กมาอธิบายให้หน่อยอันนี้มันคืออะไร
ไม่รู้นี่ถามคนเซียนรถไถว่ะ
ไม่พี่อ่ะไหน อันนี้คืออะไร
ลูกเต็ก
อ๋อลูกเตะเวลาไปก็เหยียบนี่ เอ็นตะ เตะโน่นเนาะนี่ลูกเตะ แล้วเนี่ย
เบรก
แม่เตะ
เออ
ถ้าไปเถอะผมว่าพ่อเตะ
เออ
อ้าวทำไมมันต้องโยงกันอ่ะ
ถ้าเล่นบ่อยๆเจ้าของร้านเตะ
<laughs>
เอ โอ้เอ้าเดี๋ยวนะอันนี้คืออะไรวะเนี่ย
ลูกเตะอ่ะ
ไม่อันเนี้ย
เบรกค่ะ
อ๋ออันนี้คือเบรกเวลาปุ๊บเบรกเบรกก็กดนี่
อืม อืม
เบรกเลย
อืม
เตะ เบรกอันนี้คันเร่งนะ คันเร่ง
ตาบมือตี
คันเร่ง อันนี้ก็ เลี้ยว
ถ้าเล็กเอายางรถเก๋งใส่
อันนี้เหยียบทางนี้เลี้ยวนะทางไหน
ก็ไปทางนู้นตัวน่ะ
อ๋อเหยียบนี้เลี้ยวนู่นเหยียบนี่เลี้ยวนู่น
เออ เออบ้าไง
ถ้าไม่เหยียบมันก็เลี้ยวได้นะ
ได้แต่มันหนัก
อ๋อเวลารถหนักเนาะ
ไม่ก็รถแบบนี้เหมือนกันเวลาโหนอะทำไม่เลี้ยวมันหนัก
อ๋อเวลาพี่เลี้ยวพี่เหยียบไหม
เหยียบเอง
เหรอมันหนักเลยอ่ะ
มันก็จะหมุนเอง
อ๋อถ้าเราไปปุ๊บแล้วเราไม่ต้องจับคันเร่งแล้วเหยียบเนี่ยมันหมุนไหม
หมุนเอง
หมุนเลยใช่ไหม
เอ้ยก็ลองหมุนว่าเองเหยียบฝั่งซ้ายก็หมุนไปฝั่งซ้าย หมุนพวงมาลัยอ่ะเหยียบมาฝั่งขวาก็หมุนมาฝั่งขวา จะเบา
เออเบาๆว่ะถ้าไม่เหยียบมันก็หนักเนาะ มันก็เบาอยู่
หนัก
โอ้มาแล้วอ่ะ600อ่ะ พี่เออ่ะ
แต่นี่มันก็ช่วยได้เยอะ
อ่ะไปทุกคนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ
ตอนนี้ก็ ลองขับเฉยๆครับผมขับไม่เป็นครั้งแรกเหมือนกัน
ไหนไหนใครมา
ไปดูคลิปอะไรมา
ไหน600ไหน
สุดจัดเลยครับยันมาเบามาก
โอ้ย 500 เลย
รถเอวอ่อน
นี่ดู 3-4 วันยังไม่จบอีกนะ
โอเคครับคลิปนี้ก็บายบายครับสวัสดีครับ